นางน้อยชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นางน้อยมาเฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ย สิอ่อมเหนี่ยวค่ะ แกงอ่อมเหนี่ยวใส่กุ้งใส่ปลาซิวค่ะ เฮ็ดอยู่ในโรงเรียนเด้อค่ะ มื้อนี้ใส่ผักหลายอย่างค่ะพี่น้อง ผักนี้เป็นผักที่เฮาปลูกเองนะคะ มีผักกาดดอก ผักชีลาว ผักอีเลิศ ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตั้งน้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้องค่ะ อาหารอีสานขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านี่แหละค่ะ พอน้ำเดือดคักแล้วเฮาก็มาเอาเครื่องแกงที่นางน้อยตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่หอมแดงนำ แล้วก็ใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวที่หม่าไว้ค่ะ เอาลงไปก่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะ พออันนั้นเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงหอมๆของเฮาค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ ใส่พริกด้วยค่ะ แล้วแต่ความคนมักเลยค่ะ ใส่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดค่ะ ใส่หลายมักพริกอะ พอใส่พริกอย่างหรือมันเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็สิตามด้วยตัวนี้ ตัวเหนี่ยว ตัวกุ้ง ตัวปลาซิวล่ะค่ะพี่น้อง ตามลงไปแล้วค่ะ อันนี้ไปซ่อนเองเด้อค่ะเด้อ ไปหาอยู่หากินเอง แมงเหนี่ยวเพิ่นกันใหญ่ๆค่ะ ภาษาไทยแมงระงำอยู่บ่คะ จำบ่ค่อยได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ เฮาก็ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อค่ะเด้อ น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือ ผงปรุงรส ผงชูรสนี่แหละค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายล่ะพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ค่ะ ถ้าบ่มีก็คือบ่เฮ็ดกินค่ะพี่นางน้อยนี่ พอสุกแล้วเราก็จะตามด้วยผักล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ เอาผักลงไปค่ะ ผักอีตู่อีเลิศนี่ก็โอ้ยหอมสุดๆล่ะพี่น้องเอ้ย นางน้อยมักแท้ๆ อาหารบ้านๆแบบนี้ กินกับข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แล้วเลยเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง ผักยุบลงจักหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แกงอ่อมเหนี่ยว มากินกับนางน้อยและน้องคุณครูเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ตอนเที่ยงค่ะ พากันเฮ็ดเองอาหารแซ่บๆ อาหารบ้านๆเฮาค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คนค่ะ สีสันน่ากินขนาดค่ะพี่น้อง สุดๆเลยค่ะ